สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นยายเอ๋ในเดนมาร์กอีกแล้วนะคะ ดีดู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  นี่ดูนะคะทุกคน ทุกคนจ๋าเอ๋ใครเรียกเอ๋เรียกยายเรียกป้าก็ได้นะคะ เรียกได้หมดเลยเพราะเอ๋เป็นยายเลยนะคะ หลานสามคนแล้วจ้า ดูนะคะ ทุกคนจ๋านู่นนู่น สวยมากวันนี้เอ๋จะให้มาดูอะไรรู้ไหมคะแล้วดูนี่ สาระแหน่ นี่เอ๋จะเมื่อวานเอ๋ถอนไปได้หน่อยครึ่งนึงแล้ว กระเทียมค่ะทุกคนดูกระเทียมเอ๋ปีนี้เยอะมาก ดูหัวใหญ่ๆสวยด้วย นี่ค่ะมาทุกคนเอ๋จะเริ่มถอนกระเทียมกันนะคะ มาค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นเอ๋ไหมเนาะ มาค่ะทุกคน เอ๋จะถอนต้นที่มันล้มๆนะคะ ทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไม่ถอนเนี่ยเดี๋ยวพอต้นมันตายแล้วเราจะหาต้นมันไม่เจอนะคะ คือมันมันแก่หมดแล้วนะคะ ถ้าต้นมันล้มมันเหลืองแล้วเนี่ยได้แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยมันนอนแล้ว และในนี้เอ๋ปลูกไอ้นี่ไว้แล้วนะคะ ปลูกอ่า เอ๋หว่านเม็ดผักชีไปแล้วดูทุกคนอันนี้กระเทียมโทนนะคะ ดูหัวใหญ่มากเลย เมื่อวานเอ๋ถอนไปแล้ว เกินครึ่งแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อมันต้นมันล้มแล้วบางต้นเอ๋จับแล้วต้นมันขาด นี่สวยมากหัวใหญ่ๆอยู่ค่ะทุกคน นี่กระเทียมนี่เอ๋ปลูกทุกปีนะคะเพราะเอ๋ชอบกินกระเทียมค่ะเอ๋ทำกระเทียมดองไว้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ มันดึงขึ้นเลยก็ได้นะคะ เนี่ยดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่บางต้นน่ะเอ๋กลัวแหมันขาดเห็นไหมล่ะ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยพอต้นมันแก่จัดแล้วมันจะขาดค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวถอนหมดแล้วเอ๋จะให้ดูนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะทุกคน จะลองดึงดูว่าตรงนี้มันโอไหมนี่หัวมันใหญ่กันนะนี่ก็ขึ้นอยู่ค่ะ นี่ขึ้นอยู่ค่ะ อึ๊บต้นไหนดึงขึ้นโอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ขึ้นค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ อืมสวยๆค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บนี่ชีวิตยายเอ๋สาวใต้ในเดนมาร์ก ชอบชีวิตแบบนี้นะคะ นี่ โอเคเห็นไหมสามีเอาตะแกรงมาวางไว้ให้ ให้เอตาก ดูค่ะทุกคนมาวันนี้เอถอนแค่นี้ละค่ะ ทุกคนจ๋าดู บริบาลบริบริบาลบริเวณบ้านของเอค่ะจะพูดเร็วไปไหนเนาะเอนี่ก็ ดู มันฝรั่งค่ะ กระชอบฟ แล้วก็พวกฟักทองพวกสกวตของเอสกวตก็คือลูกซุกินี่ของภาษา ของอิตาลีหรือว่าของสเปนเอไม่รู้นะภาษาเดนมาร์กเขาเรียกสกวต ก็นี่ใช่หมดนี่ในห้องกระจกเอนะคะทุกคนเห็นไหมคะช่องกระจกเดี๋ยวเอจะพาเข้าห้องกระจกนะคะ ทุกคน <coughs> ดูนี่ค่ะ คุณสามี <laughs> อ่ากลบไอ้นี่ให้เอ มันฝรั่ง เอปลูกไว้เต็มเลย แล้วก็ มีนี่เขาเรียกอ่าเขาเรียกอะไรเอลืมมันไปแล้ว บ้านบ้านเราเขาเรียกต้นแก่นตะวันนะคะหัวแก่นตะวันน่ะ เอเดินเลาะละข้างหลังพาทุกคนเข้าห้องกระจกนะคะทุกคน นี่ค่ะในห้องกระจกเอปีนี้ไอ้มะเขือเทศนี่เอเพาะเองหมดเลยนะคะเพาะพันธุ์เองแล้วก็ปลูก ดูพริกของเอพริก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 เยอะมากเลยต้นพริกกำลังเป็นดอกนะคะพริก แล้วก็แตงกวานี่แตงกวา กำลังเป็นลูกแล้วดูค่ะทุกคนลูกกอกอ่องห้อยห้อยเป็นแถวนี่ทุกคนทุกคน นี่ดูดิมันมีทุกข้อเลยนะนี่มีทุกข้อเลย นู่นแล้วก็นู่นนู่นนู่นกองเป็นแถวแถวเลยทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอสาวใต้ในเดนมาร์กคนนี้นะคะสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นพลัดมาอยู่สแดนไกลเลย นี่ นี่น้ำที่ รองเอาไว้ นี่ค่ะทุกคนเอจะให้ดูช็อตตรงนี้อีก ผักไอ้นี่ของเอสวยจริงๆค่ะดู แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดู มันสวยดีจังเลยปึ๊บ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นยายเอในเดนมาร์กอีกแล้วนะคะดีดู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  นี่ดูนะคะทุกคน ทุกคนจ๋าเอใครเรียกเอเรียกยายเรียกป้าก็ได้นะคะเรียกได้หมดเลยเพราะเอเป็นยายเลยนะคะหลานสามคนแล้วจ้า ดูนะคะทุกคนจ๋านู่นนู่น สวยมากวันนี้เอจะให้มาดูอะไรรู้ไหมคะแล้วดูนี่ สาระแหน่ นี่เอจะเมื่อวานเอถอนไปได้หน่อยครึ่งนึงแล้ว กระเทียมค่ะทุกคนดูกระเทียมเอปีนี้เยอะมาก ดูหัวใหญ่ๆสวยด้วย นี่ค่ะมาทุกคนเอจะเริ่มถอนกระเทียมกันนะคะ มาค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นเอไหมเนาะ มาค่ะทุกคน เอ๋จะถอนต้นที่มันล้มๆนะคะ ทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไม่ถอนเนี่ยเดี๋ยวพอต้นมันตายแล้วเราจะหาต้นมันไม่เจอนะคะ คือมันมันแก่หมดแล้วนะคะ ถ้าต้นมันล้มมันเหลืองแล้วเนี่ยได้แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยมันนอนแล้ว และในนี้เอ๋ปลูกไอ้นี่ไว้แล้วนะคะ ปลูกอ่า เอ๋หวานเม็ดผักชีไปแล้วดูทุกคน อันนี้กระเทียมโทนนะคะ ดูหัวใหญ่มากเลย เมื่อวานเอ๋ถอนไปแล้ว เกินครึ่งแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อมันต้นมันล้มแล้วบางต้นเอ๋จับแล้วต้นมันขาด นี่สวยมากหัวใหญ่ๆอยู่ค่ะทุกคน นี่กระเทียมนี่เอ๋ปลูกทุกปีนะคะเพราะเอ๋ชอบกินกระเทียมค่ะเอ๋ทำกระเทียมดองไว้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ มันดึงขึ้นเลยก็ได้นะคะ เนี่ยดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่บางต้นน่ะเอ๋กลัวแหมันขาดเห็นไหมล่ะ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยพอต้นมันแก่จัดแล้วมันจะขาดค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวถอนหมดแล้วเอ๋จะให้ดูนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะทุกคน จะลองดึงดูว่าตรงนี้มันโอไหมนี่หัวมันใหญ่กันนะนี่ก็ขึ้นอยู่ค่ะ นี่ขึ้นอยู่ค่ะ อึ๊บต้นไหนดึงขึ้นโอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ขึ้นค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ อืมสวยๆค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บนี่ชีวิตยายเอ๋สาวใต้ในเดนมาร์ก ชอบชีวิตแบบนี้นะคะ นี่ โอเคเห็นไหมสามีเอาตะแกรงมาวางไว้ให้ ให้เอตาก ดูค่ะทุกคนมาวันนี้เอถอนแค่นี้ละค่ะ ทุกคนจ๋าดู บริบาลบริบริบาลบริเวณบ้านของเอค่ะจะพูดเร็วไปไหนเนาะยายเอนี่ก็ ดู มันฝรั่งค่ะ กระชอบฟแล้วก็พวกฟักทองพวกสกวตของเอสกวตก็คือลูกซุกินี่ของภาษา ของอิตาลีหรือว่าของสเปนเอไม่รู้นะภาษาเดนมาร์กเขาเรียกสกวต ก็นี่ใช่หมดนี่ในห้องกระจกเอนะคะทุกคนเห็นไหมคะช่องกระจกเดี๋ยวเอจะพาเข้าห้องกระจกนะคะ ทุกคน <coughs> ดูนี่ค่ะ คุณสามี <laughs> อ่ากลบไอ้นี่ให้เอ มันฝรั่ง เอปลูกไว้เต็มเลย แล้วก็ มีนี่เขาเรียกอ่าเขาเรียกอะไรเอ๋ลืมมันไปแล้ว บ้านบ้านเราเขาเรียกต้นแก่นตะวันนะคะหัวแก่นตะวันน่ะ เอ๋เดินเลาะละข้างหลัง พาทุกคนเข้าห้องกระจกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ในห้องกระจกเอ๋ปีนี้ไอ้มะเขือเทศนี่เอ๋เพาะเองหมดเลยนะคะ เพาะพันธุ์เองแล้วก็ปลูก ดูพริกของเอ๋พริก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 เยอะมากเลย ต้นพริกกำลังเป็นดอกนะคะ พริก แล้วก็แตงกวา นี่แตงกวากำลังเป็นลูกแล้วดูค่ะทุกคนลูกกอกอ่องห้อยห้อยเป็นแถวนี่ทุกคนทุกคน นี่ ดูดิมันมีทุกข้อเลยนะ นี่มีทุกข้อเลย นู่นแล้วก็นู่นนู่นนู่นกองเป็นแถวแถวเลยทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอสาวใต้ในเดนมาร์กคนนี้นะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นพลัดมาอยู่สแดนไกลเลย นี่ นี่น้ำที่ รองเอาไว้ นี่ค่ะทุกคนเอจะให้ดูช็อตตรงนี้อีก ผักไอ้นี่ของเอสวยจริงๆค่ะดู แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดู มันสวยดีจังเลยปึ๊บ จะลองดึงดูว่าตรงนี้มันโอไหมนี่ หัวมันใหญ่กันนะ นี่ก็ขึ้นอยู่ค่ะ นี่ขึ้นอยู่ค่ะ อึบต้นไหนดึงขึ้นโอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ขึ้นค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ อืม สวยๆค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ อุ๊บอุ๊บนี่ชีวิตยายเอสาวใต้ในเดนมาร์ก ชอบชีวิตแบบนี้นะคะ นี่ โอเคเห็นไหมสามีเอาตะแกรงมาวางไว้ให้ ให้เอตาก ดูค่ะทุกคน มาวันนี้เอถอนแค่นี้ละค่ะ ทุกคนจ๋าดู บริบาลบริบริบาล บริเวณบ้านของเอค่ะ จะพูดเร็วไปไหนเนาะยายเอนี่ก็ ดู มันฝรั่งค่ะ กระชอบฟแล้วก็พวกฟักทองพวกสกวตของเอ สกวตก็คือลูกซุกินี่ของภาษา ของอิตาลีหรือว่าของสเปนเอไม่รู้นะ ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกสกวต ก็นี่ใช่หมด นี่ในห้องกระจกเอนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะช่องกระจกเดี๋ยวเอจะพาเข้าห้องกระจกนะคะ ทุกคน <coughs> ดูนี่ค่ะ คุณสามี <laughs> อ่ากลบไอ้นี่ให้เอ๋ มันฝรั่ง เอ๋ปลูกไว้เต็มเลย แล้วก็ มีนี่เขาเรียก อ่าเขาเรียกอะไร เอ๋ลืมมันไปแล้ว บ้านบ้านเราเขาเรียกต้นแก่นตะวันนะคะ หัวแก่นตะวันน่ะ เอ๋เดินเลาะละข้างหลัง พาทุกคนเข้าห้องกระจกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ในห้องกระจกเอ๋ปีนี้ไอ้มะเขือเทศนี่เอ๋เพาะเองหมดเลยนะคะ เพาะพันธุ์เองแล้วก็ปลูก ดูพริกของเอ๋พริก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 เยอะมากเลย ต้นพริกกำลังเป็นดอกนะคะ พริก แล้วก็แตงกวา นี่แตงกวากำลังเป็นลูกแล้วดูค่ะทุกคนลูกกอกอ่องห้อยห้อยเป็นแถวนี่ทุกคนทุกคน นี่ ดูดิมันมีทุกข้อเลยนะ นี่มีทุกข้อเลย นู่นแล้วก็นู่นนู่นนู่นกองเป็นแถวแถวเลยทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ไม่ทิ้งยายเอสาวใต้ในเดนมาร์กคนนี้นะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นพลัดมาอยู่สะแดนไกลเลย นี่ นี่น้ำที่ รองเอาไว้ นี่ค่ะทุกคนเอจะให้ดูช็อตตรงนี้อีก ผักไอ้นี่ของเอสวยจริงๆค่ะดู แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดู มันสวยดีจังเลยปึ๊บ